คุณคิดว่าคนที่ถูกล้อในงานเลี้ยงนั้นเป็นเพียงหญิงสาวธรรมดา แต่ความจริงที่ทุกคนไม่รู้ จะทำให้ทุกสายตาในห้องตกตะลึง เธอคือใคร และใครคือชายลึกลับที่ยืนอยู่ข้างเธอ เรื่องราวนี้จะพลิกทุกสิ่งที่คุณคิดว่ารู้ อย่ากระพริบตา เพราะความลับนี้จะเปลี่ยนชีวิตเธอ และทำให้คุณช็อกไปพร้อมกัน งานเลี้ยงในคืนนั้นสว่างไสวด้วยแสงโคมสีทอง เสียงหัวเราะผสมดนตรีก้องสะท้อนทั่วห้องโถง กลิ่นไวน์หวานลอยอวนอยู่ในอากาศ หญิงสาวยืนเงียบอยู่มุมหนึ่ง ผิวเธอซีดเล็กน้อยเพราะความประหม่า มือของเธอเย็นจนต้องกำไว้แน่น ผู้คนมองเธอด้วยสายตาเยาะเย้ย เสียงกระซิบดังลอดระหว่างแก้วคริสตัล คำพูดแหลมคมทำให้หน้าอกเธอแน่นเหมือนถูกบีบ ชุดเดรสเรียบง่ายของเธอถูกมองว่าไม่คู่ควร บางคนหัวเราะออกมาอย่างจงใจ เธอได้ยินทุกถ้อยคำแม้พวกเขาจะคิดว่าเธอไม่ได้ยิน ไฟจากโคมระย้าสะท้อนในดวงตาเธอ เธอกัดริมฝีปากเพื่อกลืนความเจ็บ เสียงหัวใจเต้นดังราวกับจะทะลุออกมาจากอก แต่ไม่มีใครรู้ ว่าเธอคือคนที่เขาเลือก คนที่เขาซ่อนจากสายตาโลกด้วยเหตุผลบางอย่าง เสียงดนตรีเปลี่ยนเป็นจังหวะเชื่องช้า ผู้คนเริ่มจับคู่เต้นรำ เธอถูกดันหลบไปด้านหลังเหมือนสิ่งรบกวน ขณะที่เธอก้าวไปข้างหลัง มือหนึ่งแตะไหล่เธอเบาๆ แรงสัมผัสทำให้หัวใจเธอหยุดเต้นไปชั่ววินาที เธอหันกลับอย่างช้าๆ ลมหายใจร้อนผ่าออกจากริมฝีปาก แสงไฟสะท้อนบนใบหน้าของชายคนหนึ่งที่ยืนอยู่ตรงหน้าเธอ และในเสี้ยววินาทีนั้น เสียงหัวเราะทั้งหมดรอบห้อง เหมือนถูกกลืนหายไปจากอากาศทันที เขายืนอยู่ใกล้จนเธอได้ยินเสียงลมหายใจของเขา กลิ่นโคโลนอ่อนๆผสมกลิ่นไม้หอมทำให้เธอรู้สึกเวียนศีรษะ ดวงตาของเขามีประกายบางอย่างที่เธอไม่เคยเห็นในที่สาธารณะ ปลายนิ้วของเขาเลื่อนจากไหล่ไปถึงข้อมือ สัมผัสนั้นอ่อนโยนแต่หนักแน่น เหมือนประกาศสิทธิ์ต่อหน้าโลกที่ยังไม่รู้ความจริง ผู้คนใกล้เคียงเริ่มขมวดคิ้ว บางคนหยุดพูดคุยกลางคัน เสียงแก้วกระทบกันค้างอยู่กลางอากาศ หญิงสาวรู้สึกถึงสายตาหลายคู่จ้องมอง เหมือนแสงไฟทุกดวงรวมตัวฉายลงบนเธอคนเดียว ลมหายใจเธอสะดุดเหมือนกลืนคำพูดที่ไม่กล้าเอ่ยออกมา เขาขยับเข้ามาใกล้จนเธอได้ยินเสียงหัวใจของเขา จังหวะนั้นตรงกับของเธอราวกับสั่งไว้ ความอุ่นจากฝ่ามือเขาทำให้ร่างกายของเธอสั่นวาบ เธอพยายามถอยหลัง แต่หลังชนกับเสาไม้แกะสลักเย็นเยียบ ความเย็นนั้นไหลผ่านแผ่นหลัง และทำให้สติของเธอกลับคืนมาเล็กน้อย เขายกมือขึ้น แตะปลายคางของเธอเบาๆ แสงแขวนเหนือศีรษะส่องลงบนสองคนราวกับเป็นฉากบนเวที เสียงซุบซิบเริ่มดังขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้มีความตกใจแทรกอยู่ในทุกถ้อยคำ หลายคนยกมือปิดปากอย่างไม่เชื่อสายตา หญิงสาวรู้สึกได้ถึงความตึงเครียดที่พุ่งทะยานขึ้น เหมือนอากาศในห้องหนาขึ้นจนหายใจลำบาก กลิ่นดอกไม้ประดับโต๊ะกลับกลายเป็นกลิ่นฉุนจนหน้าเวียนหัว มีคนหนึ่งพยายามเข้าใกล้ เหมือนจะกันเธอออกไปอีกครั้งแต่ฝ่ามือของชายคนนั้นยื่นออกมาขวางไว้ โดยไม่ต้องพูดคำหนึ่งคำสายตาของเขาเปลี่ยนเป็นเข้มข้นเหมือนเขาตัดสินใจบางอย่างในเสี้ยววินาทีเธอเห็นประกายกร้าวที่ไม่เคยเห็นในเวลาที่อยู่กันตามลำพังฝูงชนค่อยๆเงียบลง ราวกับทุกเสียงถูกบีบออกจากอากาศเธอได้ยินเพียงเสียงหัวใจของตัวเองที่เต้นรุนแรงจนทำให้หน้าอกสั่นไหว เขาก้าวเข้ามาอีกหนึ่งก้าวระยะระหว่างเขาและเธอแทบไม่เหลือความอุ่นจากร่างของเขาแทรกผ่านผ้าเดรสบางของเธออย่างชัดเจนแสงจากโคมระย้าไหววูบเหมือนมีใครปิดไฟครู่หนึ่ง และในช่วงเสี้ยววินาทีนั้นผู้คนทั้งห้องจ้องมองเขาเป็นตาเดียวรอยยิ้มบนใบหน้าเขาผ่อนลงแต่ในแววตายังคงแรงกว่าความเงียบทั้งหมดในห้อง มือของเขายกขึ้นช้าๆราวกับตั้งใจให้ทุกคนเห็นเธอกลืนน้ำลายรสฝาดแล่นขึ้นมาที่ปลายลิ้นหัวใจเธอเต้นแรงจนรู้สึกเหมือนลมหายใจถูกบีบให้สั้นลงทุกขณะและก่อนที่ใครจะทันตั้งสติเขาโน้มตัวลงใกล้ขึ้นใกล้จนเธอรู้สึกได้ถึงไออุ่นจากริมฝีปากของเขาและความเงียบทั้งห้องก็แตกสลายราวกับกระจกที่ถูกทุบด้วยแรงมหาศาล เสียงอุทานเบาๆผุดขึ้นจากกลุ่มแขกบางคนเผลอทำแก้วหลุดจากมือเสียงมันแตกกระจายบนพื้นหินเย็นแต่ไม่มีใครหันไปมองทุกสายตายังคงตรึงอยู่ที่เขาและเธอริมฝีปากของเขาหยุดค้างไว้ตรงนั้นห่างจากเธอเพียงลมหายใจเดียวหญิงสาวรู้สึกได้ถึงแรงสั่นผ่านร่างเหมือนความร้อนและความเย็นไหลสวนกันในเส้นเลือดปลายนิ้วของเขาเลื่อนจากคาง ขยับลงสู่ลำคอเธออย่างแผ่วเบาสัมผัสนั้นทำให้เธอหายใจสะดุดเหมือนเวลาหยุดหมุนชั่วครู่สายตาของผู้คนเริ่มแตกเป็นสองขั้วบางคนไม่พอใจจนสีหน้าแดงจัดบางคนเบิกตากว้างด้วยความตกใจ และบางคนยืนนิ่งเหมือนถูกตรึงด้วยภาพตรงหน้าเสียงดนตรีที่ควรจะเล่นต่อกลับหยุดไปอย่างไร้สัญญาณความเงียบในห้องหนาแน่นเหมือนหมอกควันทุกความคิดและอารมณ์ปะทะกันจนรู้สึกได้ในอากาศเธออยากจะเอ่ยอะไรบางอย่างแต่ลิ้นเหมือนแข็ง คอแห้งจนเจ็บเสียงที่พยายามจะออกกลายเป็นเพียงลมหายใจสั่นเขาโน้มหน้าเข้ามาใกล้อีกนิดดวงตาของเขาจ้องลึกลงไปในดวงตาเธอราวกับต้องการให้เธอรับรู้สิ่งที่เขากำลังจะทำไม่ใช่เพราะความหุนหันแต่เพราะการตัดสินใจที่ชัดเจนเธอได้ยินเสียงฮือเบาๆรอบข้างเหมือนแรงกดดันถูกอัดแน่นจนระเบิดออกผู้หญิงบางคนเม้มปากแน่นผู้ชายบางคนยืนกำมือความไม่เชื่อเดือดขึ้นเหมือนน้ำเดือดพล่านเขาขยับมืออีกข้างไปที่แผ่นหลังเธอประคองเธอไว้เหมือนกลัวว่าเธอจะถอยหนี หรืออาจเหมือนเขากลัวว่าเธอจะล้มลงจากแรงอารมณ์ที่ถาโถมลมหายใจของเขาเป่ารดแก้มเธอทำให้ผิวของเธอร้อนเผาในขณะที่ฝ่ามือเย็นเล็กน้อยของเขายังคงแตะที่ต้นคอเธอผู้คนเริ่มขยับตัวบางคนพยายามเข้าใกล้ บางคนถอยหลังเหมือนกลัวเห็นอะไรที่ไม่ควรเห็น แต่ไม่มีใครพูด มีเพียงเสียงหัวใจของเธอ ดังชัดท่ามกลางความเงียบมืดหนา เขายกคางเธอขึ้นอีกนิด ท่าทางนั้นอ่อนโยนแต่เด็ดขาด เหมือนเขากำลังเปิดเผยความลับที่เก็บมานาน ความลับที่ใครหลายคนจะรับไม่ได้ แสงไฟสะท้อนบนแก้วไวน์ที่วางอยู่บนโต๊ะด้านหลัง ประกายแสงนั้นสั่นไหว ราวกับสะท้อนอารมณ์เร่าร้อนที่กำลังก่อตัว และในชั่ววินาทีที่ทุกคนยังคงหยุดหายใจ ชายคนนั้นยื่นใบหน้าเข้ามาใกล้จนสุด ไม่ใช่เพื่อจูบ แต่เพื่อกระซิบบางอย่างที่มีเพียงเธอคนเดียวได้ยิน คำพูดนั้นทำให้ดวงตาเธอเบิกกว้าง หัวใจเธอหยุดเต้นไปหนึ่งจังหวะ และร่างของเธอรู้สึกเหมือนถูกปล่อยกลางอากาศว่างเปล่า จนขาทั้งสองข้างสั่นโดยไม่รู้ตัว เสียงกระซิบของเขาแผ่วเบาแต่ชัดเจนในหัวใจของเธอ มันเป็นคำพูดที่ไม่เคยมีใครได้ยิน คำพูดที่ทำให้โลกของเธอสั่นไหว ผู้คนรอบตัวเริ่มเคลื่อนไหวช้าๆ บางคนถอนหายใจเบาๆ บางคนเม้มปากแน่นด้วยความตกใจ แต่สายตาทุกคู่ยังคงจับจ้องมาที่เธอและเขา มือของเขายังคงแน่นบนแผ่นหลังของเธอ ประคองเธอไว้ราวกับกลัวว่าจะสูญเสียเธอไปกลางฝูงชน ร่างเธอสั่นจากความตื่นเต้น แต่ก็ปะปนไปกับความกลัวเล็กๆที่แผ่ซ่าน ดวงตาเขายังคงจ้องลึก เหมือนต้องการย้ำเตือนบางสิ่ง บางสิ่งที่ไม่มีใครในห้องนี้จะเข้าใจ แต่เธอเข้าใจจนถึงแก่นของมัน เสียงดนตรีเริ่มกลับมาอีกครั้ง แต่จังหวะเหมือนช้าลง เหมือนทุกโน้ตสอดคล้องกับหัวใจของเธอ และทำให้เธอรู้สึกว่าทุกอย่างหยุดหมุนรอบตัว ชายคนนั้นโน้มหน้าเข้ามาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เขาไม่ได้กระซิบ เขายิ้มเพียงบางๆ รอยยิ้มนั้นเต็มไปด้วยความมั่นใจและความลึกซึ้ง ความอุ่นจากร่างของเขาแผ่ซ่านเข้าสู่ทุกเส้นเลือดของเธอ ผิวเธอร้อนวาบจนรู้สึกได้ เหมือนว่าความเขินอายและความตื่นเต้นผสมปนกันอย่างไม่อาจแยกได้ สายตาของผู้คนเริ่มเปลี่ยน จากการเยาะเย้ยกลายเป็นความตกตะลึง และบางคนเริ่มกระซิบกับคนข้างๆด้วยความสงสัย หญิงสาวรู้สึกเหมือนหัวใจของเธอถูกดึงออกมา แต่ไม่ใช่ความเจ็บ เป็นความรู้สึกตื่นเต้นและหวาดหวั่น ทุกลมหายใจเธอเหมือนถูกผูกไว้กับเขา เขาก้าวเข้ามาใกล้จนแทบจะสัมผัสได้ทุกลมหายใจของเธอ ฝ่ามือทั้งสองของเขาประคองเธอไว้แน่น เหมือนโลกนี้มีเพียงสองคน เสียงกระซิบครั้งที่สองของเขาเบาลง แต่แรงสะเทือนในหัวใจเธอรุนแรงกว่าเดิม มันเป็นคำพูดที่ตัดขาดความอับอาย และแทนที่ด้วยความมั่นใจที่เธอไม่เคยรู้สึกมาก่อน ดวงตาของเธอเริ่มพร่าเล็กน้อย ไม่ใช่เพราะร้องไห้ แต่เป็นเพราะการรับรู้ความจริงที่ซ่อนอยู่ ความจริงที่ทุกคนในห้องยังไม่รู้ ผู้คนเริ่มเบี่ยงตัวออก เหมือนต้องการให้พื้นที่ว่าง แต่ก็ยังไม่ละสายตาจากทั้งสอง เขาโน้มตัวเข้าไปใกล้อีกครั้ง และครั้งนี้เขาจับมือเธอแน่น ดึงเธอเข้าไปในวงแขนของเขา ร่างของเธอสั่นสะท้านจากความประหลาดใจและความอบอุ่น ลมหายใจของเธอขาดช่วง เสียงหัวใจของเธอดังก้องจนเหมือนจะทะลุอก ทุกสิ่งรอบตัวเงียบลง เว้นเพียงเสียงเต้นของหัวใจทั้งสอง และทันใดนั้น เขาพูดเสียงดังพอให้ทุกคนได้ยิน คำพูดนั้นทำให้ห้องทั้งห้องหยุดหายใจ และความจริงที่ถูกซ่อนไว้มานาน ถูกเปิดเผยต่อหน้าฝูงชนทั้งหมด หญิงสาวรู้สึกเหมือนโลกพังทลาย และสร้างขึ้นใหม่ในเวลาเดียวกัน ความอับอายความตกใจความตื่นเต้น ทั้งหมดปะปนกันจนหัวใจเธอแทบระเบิด เขายิ้มให้เธอ ราวกับยืนยันทุกสิ่งที่เธอเคยสงสัย และครั้งนี้ไม่มีใครสามารถละสายตาจากพวกเขาได้อีกต่อไป เธอสูดลมหายใจลึก และรู้ว่าชีวิตของเธอจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ความลับความรักและความกล้า ทั้งหมดรวมอยู่ในช่วงเวลานี้ และทุกคนที่เห็นเหมือนถูกดึงเข้าไปในโลกของพวกเขา ที่เต็มไปด้วยความจริงอันร้อนแรงและไม่อาจลืมเลือน ร่างของเธอยังคงอยู่ในอ้อมกอดของเขา แต่หัวใจของเธอกลับเต้นแรงเกินกว่าจะควบคุม ความร้อนจากร่างของเขาแผ่ซ่านเข้าทุกเส้นเลือด ทำให้เธอรู้สึกเหมือนลอยตัวเหนือพื้น สายตาของผู้คนในห้องเริ่มแตกเป็นหลายทาง บางคนยังคงตกตะลึง บางคนพยายามซุบซิบนินทา แต่ไม่มีใครกล้าเข้ามาขัดจังหวะ ทุกคนรู้สึกเหมือนได้เห็นฉากที่ไม่ควรเห็น เขาก้าวถอยหลังช้าๆ แต่ไม่เคยละสายตาจากเธอ มือของเขายังคงแน่นราวกับยืนยันความมั่นคง และรอยยิ้มที่ลึกซึ้งนั้นทำให้เธอแทบลืมหายใจ เธอพยายามก้าวออกจากวงแขนเขา แต่ร่างกายกลับไม่ยอมฟัง ความรู้สึกทั้งอบอุ่นทั้งหวาดกลัว ทั้งตื่นเต้นทั้งอาย รวมตัวกันจนเธอแทบจะทรุดลง เขาโน้มหน้าเข้ามาใกล้ และพูดเบาๆอีกครั้ง คำพูดนั้นแฝงไปด้วยความรักและความมั่นใจ ราวกับเป็นคำสัญญาที่ไม่มีใครในโลกนี้เข้าใจ หญิงสาวหลับตา ลมหายใจของเธอสั้นขึ้นทุกครั้งที่เขาใกล้ และเมื่อเธอเปิดตาอีกครั้ง สิ่งที่เธอเห็นคือรอยยิ้มอ่อนโยน และสายตาที่เต็มไปด้วยความจริงใจ ผู้คนเริ่มกระซิบกันเบาๆ ความเงียบในห้องเปลี่ยนเป็นความตื่นเต้นแปลกๆ แต่ไม่มีใครกล้าเข้ามาขัด เหมือนทุกอย่างหยุดอยู่ที่เธอและเขา เขาก้าวไปข้างหน้าอีกครั้ง ดึงมือเธอให้ก้าวไปด้วย เสียงหัวใจของเธอเต้นดังราวกับจะระเบิด และทุกสายตายังคงจับจ้องเหมือนรอให้เหตุการณ์ต่อไปเกิดขึ้น แสงไฟสะท้อนบนผิวของเธอ ทำให้ร่างกายเธอสั่นเล็กน้อย แต่ครั้งนี้ไม่ใช่ความกลัว แต่เป็นความรู้สึกเหมือนถูกยกขึ้นจากโลกจริง ไปสู่ความฝันที่เธอไม่เคยคิดว่าจะสัมผัส เสียงดนตรีกลับมาดังขึ้นอีกครั้ง แต่จังหวะเหมือนถูกชะลอ ราวกับโลกทั้งโลกหมุนช้าลง ให้เธอและเขาอยู่ในเวลาของตัวเองเพียงสองคน เขาหยุดตรงกลางห้อง ดึงเธอเข้ามาใกล้ และพูดเสียงดังพอให้ทุกคนได้ยินอีกครั้ง แต่ครั้งนี้คำพูดนั้นเป็นความจริงที่สุด คำพูดที่สะท้อนออกมาจากหัวใจโดยไม่ต้องปิดบัง ฝูงชนทั้งหมดหยุดเคลื่อนไหว ไม่มีใครกล้าพูดหรือหัวเราะ ทุกคนรู้สึกเหมือนถูกตรึงด้วยความจริงที่เพิ่งเปิดเผย และหญิงสาวเองก็รู้สึกว่าโลกของเธอเปลี่ยนไปตลอดกาล เขากอดเธอแน่นขึ้น และเธอปล่อยใจให้ยอมรับ ความอับอายความตื่นเต้นความรัก ทุกอย่างประสานกันจนหัวใจเธอแทบระเบิด และในเวลานั้น หญิงสาวรู้ว่าไม่มีอะไรในโลกนี้สำคัญไปกว่าความจริงที่กำลังเกิดขึ้น ไม่มีใครสามารถพรากความรู้สึกนี้ไปได้ ไม่มีใครสามารถทำให้เธอรู้สึกอายอีกต่อไป เพราะเธอและเขาได้ประกาศความรักของพวกเขาต่อหน้าฝูงชน และไม่มีใครสามารถลบสิ่งนั้นออกไปจากใจได้ หัวใจเธอยังคงเต้นแรง แต่ครั้งนี้เป็นการเต้นที่เต็มไปด้วยความมั่นใจ ความกล้าที่จะยืนหยัดในความรักของตัวเอง และความรู้สึกว่าเธอไม่เคยเดียวดายอีกต่อไป เขากระซิบชื่อเธออีกครั้ง เสียงนั้นเต็มไปด้วยพลังและความรัก และหญิงสาวก็ยิ้มตอบ ราวกับบอกโลกทั้งโลกว่า นี่คือความจริงของเธอ และเธอพร้อมจะเผชิญหน้ากับทุกสายตาที่มองมา ด้วยความภาคภูมิใจและหัวใจที่เต็มไปด้วยรัก สายตาของเขาไม่ละจากเธอแม้แต่วินาทีเดียว เหมือนทุกการเคลื่อนไหวของเธอเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในโลก มือของเขายังคงกุมมือเธอแน่น ปลายนิ้วสัมผัสถึงความสั่นไหวของเธอ แต่เธอไม่ถอยหนีอีกต่อไป ฝูงชนในห้องเริ่มขยับตัวอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่ใช่เสียงหัวเราะหรือการเยาะเย้ย มีเพียงเสียงซุบซิบและสายตาที่เต็มไปด้วยความประหลาดใจ บางคนเม้มปากแน่น บางคนเบิกตากว้างด้วยความไม่เชื่อ และบางคนยิ้มแบบเก็บความรู้สึกไว้ไม่มิด เธอรู้สึกถึงแรงกดดันจากสายตาทุกคู่ แต่ไม่เคยรู้สึกหนักใจเท่านี้ เพราะมีเขายืนอยู่ข้างๆ เขาเป็นความมั่นคงเดียวที่เธอเกาะไว้ ความกลัวและความอับอายถูกแทนที่ด้วยความอบอุ่นและความมั่นใจ เขาก้าวเข้ามาใกล้ ดึงเธอเข้าไปในอ้อมกอดเต็มตัว ร่างกายของเธอชิดกับเขาจนสัมผัสทุกอนู ลมหายใจร้อนเผาพาดผ่านแก้มเธอ และทำให้หัวใจเต้นแรงขึ้นเป็นสองเท่า เสียงดนตรีรอบตัวยังคงดังอยู่ แต่เหมือนถูกแยกออกเป็นฉากหลัง ทำให้เธอรู้สึกเหมือนอยู่ในโลกของตัวเองกับเขา ราวกับเวลาหยุดหมุนรอบพวกเขาสองคน เขาเอ่ยชื่อเธออีกครั้ง แต่ครั้งนี้เสียงเขาชัดเจนและหนักแน่น คำพูดนั้นทำให้เธอแทบลืมหายใจ เพราะมันเต็มไปด้วยความจริงและความรักที่ไม่อาจปฏิเสธ มือของเขาลูบเส้นผมเธออย่างแผ่วเบา แต่แรงสัมผัสนั้นเต็มไปด้วยความอบอุ่นและความมั่นคง ดวงตาของเขาไม่ใช่เพียงมองเธอ แต่ราวกับอ่านทุกความคิดและความรู้สึกในใจเธอ ผู้คนรอบตัวเริ่มก้าวถอยหลัง ให้พื้นที่สองคนยืนเคียงข้างกัน ไม่มีเสียงหัวเราะไม่มีความเยาะเย้ย เพียงแต่ความเงียบที่หนักแน่นและชวนตะลึง เธอยกมือขึ้นแตะที่อกเขา รู้สึกถึงแรงเต้นของหัวใจเขาที่สอดคล้องกับของเธอ ทุกอย่างรอบตัวเหมือนเลือนหายไป เหลือเพียงความอบอุ่นความใกล้ชิดและความรู้สึกที่เธอไม่เคยสัมผัสมาก่อนเขาโน้มตัวลงอีกครั้งแต่ครั้งนี้ไม่ใช่การจูบแต่เป็นการกระซิบที่ชัดเจนและมั่นคงคำพูดนั้นทำให้เธอรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบสว่างไสว และทุกสายตาที่มองมา ไม่สามารถพรากความรักและความมั่นใจที่เธอได้รับไปได้หัวใจของเธอเต็มไปด้วยความกล้าความอบอุ่นและความรักที่แท้จริงเธอรู้แล้วว่าไม่มีอะไรในโลกนี้สามารถทำให้เธอรู้สึกอับอายอีกต่อไปเขากุมมือเธอแน่นขึ้น ดึงเธอเดินออกไปท่ามกลางสายตาของทุกคนแต่คราวนี้เธอไม่รู้สึกกลัวเธอรู้สึกภูมิใจเพราะโลกของเธอและเขาได้ประกาศความรักอย่างชัดเจน และไม่มีใครหรืออะไร สามารถลบความจริงนั้นออกไปจากหัวใจของเธอได้ร่างของเธอสั่นสะท้านอีกครั้งแต่ครั้งนี้เป็นเพราะความสุขและความตื่นเต้นไม่ใช่ความกลัวทุกฝีก้าวของเธอก้าวไปข้างหน้าพร้อมกับเขาพร้อมกับความรักที่เปิดเผย และพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับโลกทั้งใบด้วยความมั่นใจและหัวใจที่เต็มไปด้วยความรักเธอรู้แล้วว่าไม่มีความลับใดที่จะมากลบความจริงที่เกิดขึ้นต่อหน้าทุกสายตาได้และไม่ว่าฝูงชนจะพูดอะไรหรือคิดอะไรมันไม่สำคัญอีกต่อไปเพราะหัวใจของเธอและเขาได้รวมกันอย่างแน่นแฟ้นและความรักครั้งนี้จะไม่มีวันสั่นคลอนหรือหายไปจากชีวิตของเธออีกต่อไป เวลาผ่านไปช้าๆความตึงเครียดในห้องเริ่มคลายลงเสียงซุบซิบและเสียงกระซิบของผู้คนค่อยๆลดลงแต่ทุกสายตายังคงประทับอยู่ที่เธอและเขาเขายิ้มบางๆให้เธอดวงตาของเขายังคงเต็มไปด้วยความรักและความมั่นคง หญิงสาวถอนหายใจลึกรู้สึกถึงความอบอุ่นไหลผ่านทั้งร่างความอับอายและความกลัวที่เคยมีค่อยๆละลายหายไป สองคนก้าวออกจากห้องโถงท่ามกลางสายตาที่ยังไม่ละจากพวกเขาแต่คราวนี้เธอไม่รู้สึกกลัวกลับรู้สึกถึงความมั่นใจและภาคภูมิใจเพราะเธอได้ยืนอยู่ข้างคนที่รักและประกาศความรักนั้นอย่างเต็มหัวใจแสงไฟค่อยๆจางลงดนตรีเริ่มเบาลงเป็นเสียงเรียบง่ายเหมือนโลกกำลังหันมาให้เวลาสองคนได้อยู่ด้วยกันอย่างสงบเขาประคองมือเธอเธอยิ้มตอบเบาๆรู้สึกว่าหัวใจเต็มไปด้วยความสุขที่แท้จริง และในที่สุดพวกเขายืนอยู่ตรงนั้นด้วยกันท่ามกลางความเงียบสงบไม่มีเสียงหัวเราะไม่มีเสียงนินทามีเพียงความรักความมั่นคง และความเข้าใจระหว่างกันอย่างลึกซึ้งเธอรู้ว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตความรักที่แท้จริงนี้จะยังคงอยู่มั่นคง และเป็นแรงขับเคลื่อนให้เธอก้าวต่อไปพร้อมกับเขาท่ามกลางโลกที่เต็มไปด้วยสายตาที่มองมาแต่ไม่สามารถแตะถึงหัวใจของพวกเขาได้อีกต่อไปและพวกเขาก็เดินจากห้องนั้นด้วยรอยยิ้มอ่อนโยน และหัวใจที่เต็มไปด้วยความรักพร้อมที่จะเริ่มบทใหม่ของชีวิตด้วยกันในความสงบและความอบอุ่นที่แท้จริงของหัวใจสองดวง